ฤดูร้อนปีก่อนเพิ่งผ่านไปได้ไม่นาน เผลอแป๊บเดียวฤดูร้อนก็วนกลับมาถึงอีกครั้งหนึ่งเสียแล้ว เหมือนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่ผมสำเร็จการศึกษาเมื่อหลายปีก่อน ผมกลับมายังสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับความคิดถึง แต่ละคนก็ล้วนมีความรู้สึกและความทรงจำที่แตกต่างกันไป เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้เปลี่ยนไปตามห้วงเวลาของมัน แต่สำหรับผมแล้วยังมีบางสิ่งที่ยังคงเหมือนเดิม และสิ่งนั้นก็คือความทรงจำ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีตรงหน้ามีแค่เพียงถนนว่างเปล่าสองข้างทางประกอบไปด้วยดอกไม้ พอกลับมาครั้งนี้มีสิ่งปลูกก่อสร้างมากมายเกิดขึ้นแปลกหูแปลกตาสิ้นดี คนชอบพูดปลอบใจตัวเองว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้จะอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วไม่มีใครสามารถย้อนเวลากลับไปได้สักคน ไม่มีเลย ขอพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ค่อยชอบฤดูร้อนสักเท่าไหร่หรอก สำหรับผมแล้วฤดูร้อนเป็นฤดูแห่งการจากลา ฤดูแห่งการเริ่มต้นใหม่ และยังรู้สึกใจหายทุกครั้งเมื่อฤดูร้อนวนมาถึงอีกครั้ง เขาว่ากันว่าเมื่อเราโตขึ้นเราจะคิดถึงชีวิตในวัยเด็กมากขึ้น คิดถึงช่วงเวลาไร้เดียงสาของชีวิตในช่วงนั้นที่ไม่ต้องคิดอะไรให้ปวดหัว จะว่าไปแล้วการจากลาทำให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่ยินยอมหรือเห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตาม เพราะการจากลาฤดูร้อนเมื่อหลายปีก่อนบางคนเราแทบจะไม่เคยพบเจอกันอีกเลย จนถึงตอนนี้ผมก็ยังอดคิดถึงเพื่อนสมัยตอนเรียนมัธยมไม่ได้เลย บ้างก็แยกย้ายกันไปศึกษาเรียนต่อเพื่อความก้าวหน้าในอนาคตของตนเอง ยังไงก็แล้วแต่ก็ยินดีกับทุกการเติบโตของทุกคนเสมอ เป็นเช่นนั้นแล้วอย่างน้อยก็ขอได้กลับไปยังสถานที่ที่เคยมีความทรงจำดีๆหน่อยก็ยังดี บ่อเลี้ยงปลาแห่งนี้เชื่อว่าหลายๆคนได้บันทึกรูปภาพไว้เป็นความทรงจำไม่น้อยเลยทีเดียว โต๊ะหินอ่อนในบริเวณโรงเรียนก็ยังคงเป็นที่พักผ่อนให้กับทุกคนเช่นเดิม เพื่อนทำน้ำเย็นสำหรับดื่ม แต่ผมใช้ล้างหน้าล้างตาหลังจากเตะบอลเสร็จเสียมากกว่า ส่วนโรงอาหารยังเป็นที่ฝากท้องเวลาหิวได้เสมอ ถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่ไม่กี่เมนูก็ตาม ช่วงมัธยมส่วนใหญ่ผมได้ใช้ชีวิตไปกับการเป็นนักเรียนพักนอน จึงไม่แปลกใจถ้าจะกลับมายังหอพักนักเรียนที่เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองไปแล้ว การกลับมาครั้งนี้อาจจะดูแปลกไปหน่อยเพราะไม่มีใครอยู่ ซึ่งต่างจากตอนนั้นมีผู้คนอาศัยอยู่หลายร้อยชีวิต เอาเป็นว่าขอเป็นตัวแทนอาสาพาทุกคนกลับไปสัมผัสบรรยากาศเก่าๆผ่านไดอารี่บทนี้แล้วกัน ห้องน้ำทั้งชายและหญิงไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ดูดีขึ้นมากกว่าก่อนเยอะเลย ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูยังคงอยู่ ต้นตีนเป็ดกลิ่นพร้อมฝูงกระจายในช่วงฤดูหนาวของทุกปี ครั้งนี้อาคารเรียนก็จะดูเงียบเหงาไปหน่อย คงเป็นเพราะช่วงปิดเทอมด้วยแหละ กระจกหน้าห้องน้ำคงอยากบอกว่าชินแล้วกับการที่ทุกคนต้องส่องดูทุกครั้งที่ผ่านมันไป ห้องปฏิบัติการคิดว่ายังคงเป็นห้องที่ทุกคนไม่ค่อยอยากจะเข้าไปสักเท่าไหร่เหมือนเดิม ไม่ค่อยชินกับการที่ห้องเรียนดูเงียบเหงาสักเท่าไหร่ ชอบบรรยากาศที่มีเพื่อนตะโกนร้องเพลงแหกปากมากกว่า ชอบความรู้สึกตอนอยู่ตรงหน้าระเบียงเวลาที่เอาหน้าออกมาตากลมเวลามีลมพัด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมชอบมานั่งเล่นระหว่างที่รอครูเข้าสอน หรือไม่ก็ช่วงคาบว่างระหว่างวัน ถึงตอนนี้แล้วคิดถึงชีวิตมัธยมของตัวเองบ้างหรือยัง หรือว่ายังเลย เกือบลืมไปเลยว่ายังมีอีกที่หนึ่งที่อยากจะพาไปให้หายคิดถึงกันบ้าง สถานที่แห่งนี้ ขอมีเวลาว่างเพียงน้อยนิดเราจะได้เห็นหลายๆคนอยู่ในที่แห่งนี้ถึงแม้อากาศจะร้อน ฝนจะตกก็ตาม และนี่คือความคิดถึงความทรงจำทั้งหมดที่ผมมี เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมกลับมายังที่แห่งนี้อีกครั้ง และเชื่อเสมอว่าความคิดถึงของผมจะถูกส่งไปยังทุกๆคนที่เคยได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งณสถานที่แห่งนี้เร็วๆนี้ที่